กวางตัวยักษ์ที่มีใบหน้าบูดเบี้ยวและเขี้ยวอันสง่างามที่ยาวเหยียดพร้อมจะกระชากร่างของหญิงสาวจนเหลือแต่ดุนเรื่องราวสุดสยองของกวางจองหองที่น่าสงสารใน Bambi The Reckoning กวางสยองนรกกลายพันธุ์ถ้าผมจะไปฟังสปอยแล้วก็ขอขายของแป๊บ ยูซ่ามีช่อง cast เกมด้วยนะ ใครที่สนใจไปดูเกมผี หรือเกมวายป่วงเบาสมอง ก็สามารถไปกดติดตามกันได้ในที่ใต้คลิปเลยครับ เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เริ่มต้นขึ้นในที่ป่าแห่งหนึ่ง ครอบครัวกวางตัวน้อยที่น่ารักและแม่ของมันกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า แต่แล้วนายพรานผู้โลภมากก็จัดการแม่ของมันด้วยปืนลูกซอง จนทำให้กวางตัวน้อยต้องใช้ชีวิตอย่างลำพังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความโหดร้ายของผืนป่าได้หล่อหลอมให้ตัวของมัน เติบโตขึ้นมาเป็นกวางหนุ่มที่แข็งแกร่ง และได้พบกับคู่ที่สง่างาม จนทำให้พวกมันมีลูกด้วยกันหนึ่งตัว แต่ความโหดร้ายจากมนุษย์นั้นยังไม่จบสิ้น เมื่อพวกเขาเริ่มทำลายบ้านของพวกมัน จนแทบจะไม่เหลืออาหารทำให้ครอบครัวกวางได้เผลอไปหาอาหารใกล้กับท้องถนน จนพวกมันทั้งครอบครัวถูกรถบรรทุกสารเคมีคันหนึ่งพุ่งชนเข้าให้ กวางหนุ่มรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ครอบครัวของมันนั้นไม่ได้โชคดี เมื่อกวางตัวแม่ถูกรถทับ และแบมบี้ก็อาการสาหัสเกินกว่าที่จะตามลูกของตัวเองที่หนีกระเจิงเข้าไปในป่าซ้ำร้ายมันยังถูกมนุษย์ที่สวมชุดสารเคมีได้เดินเข้ามาฟาดมันซ้ำด้วยพลั่วเหล็ก แต่เจ้าแบมบี้นั้นมันไม่ได้ตาย เมื่อมันฟื้นขึ้นมาพบเจอกับความอ้างว้าง มันก็ตรงเข้าไปกินน้ำที่ตอนนี้ได้ปนเปื้อนสารพิษจากถังกัมมันตังกำลังสี จากถังกัมมันตังลังสี จากถังกัมมันตังหุ้ยกัมมันตังกัมตังกำลังสี <laughs> ช่างเหอะผมออกเสียงไม่ถูก และด้วยเหตุนี้เอง ร่างกายของมันก็เกิดการกลายพันธุ์อย่างหนัก จนแบมบี้นั้นหิวกระหาย และมันต้องการล้างแค้น ไม่กี่วันต่อมาหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาน่าก็ได้เหมารถแท็กซี่เพื่อพาลูกชายที่มีชื่อว่าเบนจิออกเดินทางไปพบกับคุณยาย แต่ในระหว่างทางนะครับเบนจิก็รู้สึกว่าพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไป พวกเขากำลังจะหย่าร้างกันทำให้เบนจิเศร้ามาก ในระหว่างทางเสียงคำรามของสัตว์ร้ายได้ไล่ตามรถแท็กซี่และคนขับก็ไม่ได้สนใจที่จะมองทางอย่างที่ควรจะเป็น จนทำให้เขาได้ไปพบกับสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ที่ยืนขวางทางและพุ่งชนแท็กซี่ของเขาจนมันล้มคว่ำไม่เป็นท่าเจ้าสัตว์ขนาดยักษ์ที่มีรูปร่างคล้ายกับกวางตัวนี้มันยังไม่ยอมหยุดง่ายๆเมื่อมันบันดาลโทสะด้วยการใช้กีบเท้ากระทืบบดขยี้รถแท็กซี่ทับคนขับจนกระดูกแตกละเอียดทว่าในวินาทีนั้นซาน่าก็ได้พาลูกชายหนีออกไปได้ซะก่อนทำให้เจ้ากวางยักษ์ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดได้จ้องมองพวกเขาพร้อมกับคำรามออกมาอย่างน่ากลัวแต่แล้วตัวของมันก็ได้หยุดลงเมื่อมีหญิงแก่คนหนึ่งได้เรียกชื่อมันจากที่ไกลๆซึ่งเธอคนนี้ก็คือแมรี่ที่มีอาการทางจิตและชอบวาดรูปสัตว์ประหลาดเห็นได้ชัดว่าน่าจะเป็นยายของเบนจิซึ่งครอบครัวของเธอก็ประกอบไปด้วยแอนดรู แฮร์เรียตและโจชัวและลูกชายของแอนดรูที่ชอบเล่นเกมอยู่ด้านบนก็ต่างพากันบ่นถึงการมาสายของซาน่าแต่ไม่นานเธอก็มาถึงพร้อมกับลูกชายและร่องรอยของเลือดที่ประสบมาจากอุบัติเหตุซึ่งเธอก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพวกเขาฟังจนโจชัวเห็นอย่างนั้นเขาก็อาสาออกไปดูสถานการณ์ด้วยตัวเองตัดมาที่กลางท้องถนนอีกครั้งในคราวนี้กลุ่มของนายพรานที่ได้รวมตัวกันเพื่อออกล่าเจ้าตำนานแบมบี้อสุรกายคลั่งที่ล่ำลือก็ได้พบหลักฐานเด็ดเมื่อกีบเท้าของมันได้ทำลายรถแท็กซี่จนย่อยยับพวกเขาเตรียมอาวุธเลยออกล่ามันทันทีแต่เมื่อได้ยินเสียงย่ำเท้านายพรานคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไทเลอร์ก็ลั่นไกฝ่าความมืดออกไปกลับกลายเป็นว่ากระสุนของเขานั้นได้พุ่งไปสังหารโจชัวเขาอย่างจังเหตุการณ์นี้ทำให้ไมเคิลหนึ่งในนักล่าเลือกที่จะอำพรางศพเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มของตัวเองถูกจับเพราะพวกเขานั้นไม่ใช่นักล่าที่ถูกกฎหมายณที่บ้านของคุณยายแมรี่เธอก็กำลังยืนจ้องมองออกไปที่นอกหน้าต่างโดยสายตาที่เหม่อลอยหลานตัวน้อยอย่างเบนจิที่เห็นคุณยายวาดภาพกวางอย่างน่าสยดสยองก็รู้สึกเป็นห่วงที่ยายเนี่ยอาการไม่ค่อยดีเขาจึงเดินเข้าไปไกลๆเพื่อจะถามว่าคุณยายเป็นอะไรมากไหมครับแต่ในตอนนั้นเองเขาก็เห็นภาพกวางขนาดยักษ์กำลังยืนจ้องเขม็งเข้ามาในบ้านทำให้เด็กน้อยถึงกับกรีดลั่นและตะโกนร้องบอกคุณแม่ว่าเจ้ากวางที่มันโจมตีรถของเรามันมาตามล่าเราถึงบ้านเมื่อซาน่าวิ่งมาถึงเจ้ากวางแบมบี้นะครับมันก็ชนเข้ามาที่หน้าต่างพร้อมๆกับคำรามลั่นบ้านเสียงดังของมันได้ยินไปถึงหูของอังเดและแฮเรียตและลูกชายตัวแสบที่ยังไม่ทันจะได้ออกไปดูเหตุการณ์แบมบี้ก็โผล่ออกมาจากความมืดเซอร์ไพรส์พวกเขาซะก่อนเฮเรียตที่ตกใจกลัวสุดขีดได้วิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำในขณะที่เจ้าแบมบี้ได้วิ่งทลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าจนเธอเนี่ยต้องรีบปีนหน้าต่างเพื่อจะเอาชีวิตรอดซึ่งในระหว่างนั้นเองทุกคนที่อยู่ในบ้านก็กำลังเตรียมตัวหนีจากรถตู้ที่พวกเขากำลังสตาร์ทรถเพื่อรอเฮเรียตซึ่งเธอก็กำลังวิ่งหนีการตามล่าของเจ้าแบมบี้แบบ slow motion เหมือนหนังของแซ็กสไนเดอร์จืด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 จะ slow ทำไมซึ่งถ้าไม่ slow เธอก็คงจะหนีทันสุดท้ายเจ้าปีศาจแบมบี้ได้กระซวกร่างของเฮเลียตจนหลุดเป็นสองท่อนทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็ทำใจไม่ได้แต่ก็ต้องรีบหนีเอาตัวรอดกันก่อนเพราะเจ้าแบมบี้เนี่ยดูเหมือนจะยังไม่หยุดแค่นั้นมันไล่หวดรถของพวกเขาจนไอ้หนุ่มแฮร์ริสันต้องหยิบไข่มาปาใส่หน้ามันแต่มันก็ทำได้แค่ยั่วอารมณ์ของเจ้าแบมบี้ที่เกือบจะคว่ำรถของพวกเขาได้อีกครั้งแต่ก็ใช่ว่าความเร็วของรถนั้นจะเพียงพอที่จะหยุดความพิโรธของเจ้ากวางเมื่อระหว่างทางได้มีต้นไม้ยักษ์ล้มขวางอังเดจึงต้องรีบลงไปที่รถเพื่อจะใช้เชือกเข็นมันออกแต่ในขณะนั้นเองเบนจิที่นั่งรออยู่ในรถพร้อมกับคุณแม่ก็กำลังบ่นงึมงำงึมงำถึงคุณพ่อที่ไม่มาหาเขาทันใดนั้นเองเจ้ากวางแบมบี้ก็โผล่เข้ามาเซอร์ไพรส์ทำให้เบนจิตกกระจายเผลอเหยียบคันเร่งจนรถพุ่งฉิวซึ่งความแรงของรถที่พุ่งไปขนาดนั้นมันก็ลากอังเดไปด้วยทิ้งให้ลูกชายอย่างเอดิสัน ที่กำลังวิ่งตามคุณพ่อไปอย่างสุดงง นั้นได้เจอการต้อนรับจากเจ้าโคตรแบมบี้แฮร์ริสันจึงต้องรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าเพื่อหาทางหลบซ่อนจากปีศาจที่กำลังไล่ล่าเขาอย่างไม่หยุดหย่อนและก่อนที่ตัวของมันจะไปถึงตัวของแฮร์ริสันไอ้หนูนี่เนี่ยก็ดันล้มหน้าแหกไปจมเข้ากับขี้กวางจนทำให้เจ้าแบมบี้ถึงกับผงะโชคดีไปที่วันนี้ขี้ช่วยชีวิตทางฝั่งของซาน่าและเบนจิเด็กกระโปกที่เผลอเหยียบมิดไม้ก็ต้องเจอกับเรื่องเศร้าเสียใจเพราะเขาได้ลากร่างอาของตัวเองจนกลายเป็นศพแถมคุณยายแมรี่ก็ดันมีอาการกำเริบเธอเดินเข้าไปในป่าเพื่อหาเห็ดกินโดยไม่สนใจคำเตือนของลูกสะใภ้เรื่องราวมันเริ่มจะก้าวหนักขึ้นเรื่อยๆจนคนพากย์เนี่ยถึงกับตั้งตัวไม่ทันส่วนเจ้าหนุ่มแฮร์ริสันที่กำลังหาทางออกจากป่าก็กำลังบ่นอุบอิบถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์บนหน้าทันใดนั้นเขาก็พบกับกระต่ายน้อยที่กระโจนเข้ามา say hello มนุษย์แต่เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีจึงเตะกระต่ายจนทำให้พวกมันเนี่ยต้องไปเรียกพวกเพื่อรุมกระซวกมนุษย์นิสัยไม่ดีคนนี้กลายเป็นว่ากระต่ายพวกนี้คือกระต่ายกลายพันธุ์ที่มีฟันแหลมคมเหมือนกับปีศาจแบมบี้คราวนี้แฮร์ริสันหวาดกลัวจนหน้าถอดสีเขาเดินถอยหลังและสะดุดล้มอีกครั้งแต่คราวนี้โชคไม่ดีแล้วครับเพราะหัวของเขาดันไปติดแงกกับกับดักหมีที่หนีบหัวของแฮร์ริสันจนกลายเป็นสับปะรดปั่นส่วนพวกกระต่ายมันก็ไม่รอช้าพุ่งไปลุมกัดลุมแทะร่างของแฮร์ริสันยังโหดเหี้ยมซึ่งใกล้ๆนั้นได้มีเทปบันทึกวิดีโอของพรานป่ามันก็อัดภาพทุกวินาทีที่น่าสยดสยองณกลางป่าอีกด้านหนึ่งนั่นเองคุณยายแมรี่ที่กินเห็ดเข้าไปก็เริ่มออกอาการเพ้อเธอร้องเพลงเกี่ยวกับความตายที่ใกล้เข้ามาจนลูกสะใภ้และหลานชายมาถึงก็ได้จุดพลุแฟร์เพื่อให้คุณยายนั้นได้สติแต่พวกเขาก็พบเห็นโครงกระดูกของมนุษย์ที่กองอยู่รอบๆตัวของพวกเขาเป็นจำนวนมากและแล้วการจู่โจมของสัตว์ร้ายก็มาถึงเมื่อแบมบี้พุ่งออกมาจากมุมมืดเพื่อหวังจะจัดการทั้งสามคนในทีเดียวแต่ขาของมันก็ดันไปติดแงกกับกิ่งไม้ขนาดใหญ่ทำให้ทั้งสามคนนะครับสามารถเอาตัวรอดมาได้และมาพบกับรถของพวกนายพรานที่ได้ให้การช่วยเหลือพาหลบหนีอสูรกายออกจากป่าโดยการพาพวกเขาไปแอบอยู่ที่โรงเก็บของไม่ไกลแต่พอไปถึงพวกเขากลับเจอเซอร์ไพรส์เมื่อคนที่อยู่ที่นั่นกลับกลายเป็นไซมอนสามีและคุณพ่อของเบนจิที่โผล่มาแบบงงๆนั่นหมายความว่าไอ้หมอนี่ได้ร่วมมือกับนักล่าเพื่อจัดการกับปีศาจแบมบี้นั่นเองเขาถึงกับโมโหภรรยาที่พาลูกชายหนีมาที่นี่เพราะเขาอุตส่าห์ห้ามแล้วแต่เธอก็ไม่ฟังนั่นก็เพราะไซมอนรู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเบนจิที่ได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันก็อารมณ์เสียอย่างหนักเขาวิ่งออกมาข้างนอกและเตะถังอย่างดังก่อนจะได้ยินเสียงร้องของกวางน้อยที่พวกนักล่าเนี่ยจับเอาไว้ส่วนซาน่าก็ได้พบกับความจริงว่าสามีของเธอนั้นได้ทำงานเก็บกวาดให้กับองค์กรที่ทำสารเคมีหลุดล่วงไปเมื่อหลายปีที่แล้วจึงทำให้เธอหันไปตวาดใส่สามีที่ไม่บอกเรื่องนี้ให้เธอรู้พร้อมกับเริ่มเป็นห่วงลูกชายขึ้นมาทันทีโดยในตอนนั้นเบนจิก็กำลังแอบตามพวกนายพรานที่จับลูกกวางไปวางกับดักเพื่อล่อตัวแม่ของมันแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาถูกเจ้ากวางแบมบี้ไล่เก็บแทนในระหว่างการสังหารโหดในป่าเบนจี้ค่อยๆปล่อยเจ้ากวางน้อยให้เป็นอิสระเหตุการณ์นี้ทำให้ไมเคิลที่มองผ่านกล้องวงจรปิดก็โมโหมากเขาสั่งให้ลูกน้องไปลากตัวไอ้เด็กนี่ออกมา โดยที่ไม่รู้ว่าลูกน้องของเขากำลังถูกไล่เขมือบจากแบมบี้ที่กระซวกทุกคนจนแทบจะไม่เหลือและเมื่อมันบุกเข้ามาในอาคารอสุรกายแบมบี้นั้นได้พบกับป้าแมรี่ที่นั่งรอความตายของเธออยู่ซึ่งเจ้ากวางมันก็คำรามใส่เธอเท่านั้นมันไม่ได้ทำอะไรแต่หันไปจู่โจมผู้หญิงที่อยู่ในห้องมอนิเตอร์โดยการพุ่งชนประตูจนพินาศซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ใช้ปืนยิงต่อสู้จนไปโดนเข้ากับถังแก๊สที่อยู่ไกลๆเกิดการระเบิดตะบุ๋มขึ้นไปทั่วพื้นป่าอย่างรุนแรงเบนจี้ที่อยู่ด้านนอกที่ได้ยินเสียงระเบิดก็เป็นห่วงพ่อกับแม่เขาอุ้มเจ้ากวางน้อยพร้อมกับเดินกลับไปก่อนจะเจอเขากับคุณพ่อและคุณแม่ของเขาแต่ไมเคิลก็ตามมาพร้อมๆกับใช้ปืนขู่และบอกให้เบนจี้เนี่ยปล่อยเจ้ากวางลงซะจะอุ้มมันมาทำไมเนี่ยเจ้าเด็กกระโปงซึ่งไซมอนก็พยายามกล่อมลูกชายให้ทำตามที่ไมเคิลบอกแต่เขาก็ยืนยันว่าจะอุ้มมันเอาไว้ก่อนที่จะมีเสียงคำรามดังลั่นดังออกมาจากในป่าตามเคยมันก็คือเจ้าปีศาจแบมบี้ที่รอดชีวิตมาจากแรงระเบิดและมันก็กำลังโกรธแค้นอย่างหนักพร้อมกับพุ่งเข้ามาขวิดร่างของไมเคิลที่ใช้ปืนยิงต่อสู้อย่างไร้ผลร่างของเขาถูกลากหายเข้าไปในป่าไปพร้อมๆกับเสียงโหยหวนของตัวเขาเองไซมอนเห็นอย่างนั้นก็ขวัญผวาเลือกที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวทิ้งให้ลูกและคุณแม่ต้องรับมือกับเจ้าปีศาจแบมบี้เพียงลำพังซึ่งซาน่าก็บอกให้ลูกชายรีบหนีไปเดี๋ยวแม่จะถ่วงเวลามันไว้ให้แต่เบนจิเลือกที่จะปฏิเสธเพราะเขารู้ว่าแบมบี้ต้องการลูกของมันทั้งสองคนค่อยๆขยับออกมาไกลๆทิ้งให้แบมบี้ได้อยู่กับลูกกวางจนกระทั่งเสียงปืนได้ดังขึ้นอีกหลายนัดกลายเป็นว่าไอ้เจ้าไมเคิลที่อยู่ในสภาพมารอมมาล่อได้ใช้ปืนของมันกระหน่ำยิงตัวของแบมบี้จนหมดแม็กส่งผลให้เจ้ากวางยักษ์ถึงกับล้มตึงแต่ตัวของไมเคิลเองก็ถูกคุณยายแมรี่ที่เมาเห็ดควงปืนลูกซองยิงกระบาลของไมเคิลจนแน่นิ่งซาน่าดีใจมากที่คุณยายได้มาช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ส่วนร่างของปีศาจแบมบี้ก็สิ้นใจตรงหน้าลูกของมันทางฝั่งของไซมอนที่ตอนแรกเรานึกว่ามันหนีไปไกลแล้วแต่ที่ไหนได้พอเขาเผ่นไปขึ้นรถเขาก็ได้เผชิญหน้ากับปีศาจสุดโหดสุดอันตรายนั่นก็คือเจ้ากระต่ายแยกเขี้ยวที่ดักรอเขาอยู่หน้าพวงมาลัยและไม่รอช้านะครับมันก็พุ่งเข้าไปขย่ำหน้าของไซมอนจนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลือดสาดกระเจิงจนหนังต้องรีบจบลงไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังสปอย Bambi The Reckoning จนจบเป็นยังไงกันบ้างเลยครับถ้าชอบเนี่ยก็ฝากไลค์และพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ